ดิจิตอลแมนสวัสดีครับ
ดิจิตอลเกิร์ลสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำความเข้าใจการบริหารข้อมูลหลักผู้ขายกันนะครับ 1. การสร้างข้อมูลหลักรหัสผู้ขาย เมื่อหน่วยงานมีความจำเป็นต้องการสร้างเจ้าหนี้รายใหม่ ที่ยังไม่ได้ถูกสร้างเข้าไปในระบบ เนื่องจากเจ้าหนี้รายนั้นยังไม่เคยติดต่อซื้อขายกับบริษัท เป็นการสร้างที่เก็บรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ของเจ้าหนี้รายใหม่ ซึ่งก่อนที่จะทำการสร้างต้องทำการตรวจเช็คว่าเจ้าหนี้รายนั้น ยังไม่ได้ถูกสร้างเข้าไปในระบบ ซึ่งผู้ที่ต้องการขอสร้างจะต้องทำการกรอกแบบฟอร์ม และได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจ การสร้างข้อมูลเจ้าหนี้จะแบ่งการสร้างมาจาก2หน่วยงานคือ 1. การสร้างข้อมูลเจ้าหนี้ที่มาจากงานการเงินโดยตรง เจ้าหนี้ประเภทนี้จะเป็นเจ้าหนี้สำหรับรายจ่ายที่เป็นการตั้งหนี้ผ่านระบบบัญชีเจ้าหนี้ คือค่าใช้จ่ายที่ไม่ต้องผ่านงานพัสดุเช่น การสร้างข้อมูลเจ้าหนี้การไฟฟ้านครหลวง เป็นค่าไฟฟ้า Data Center จะสร้างข้อมูลในส่วนของข้อมูลทั่วไป และข้อมูลทางบัญชี และไม่ต้องทำการสร้างข้อมูลทางการจัดซื้อ 2. การสร้างข้อมูลเจ้าหนี้ที่มาจากงานพัสดุ เจ้าหนี้ประเภทนี้จะเป็นเจ้าหนี้สำหรับรายจ่ายที่มีการสร้างใบขอซื้อ ใบสั่งซื้อ และใบรับของโดยจัดซื้อจัดจ้างจะสร้างข้อมูลในส่วนของข้อมูลทั่วไป ข้อมูลทางบัญชีและข้อมูลทางการจัดซื้อ รายละเอียดขั้นตอนการปฏิบัติงาน 1.1 บันทึกรายการโดยใช้ เมนูรหัสผ่านรายการ BP คลิกเครื่องหมายถูกหรือ Enter เพื่อเลือกที่จะทำงานในหน้าถัดไป 1.2 บนหน้าจอสร้างผู้ขายจอภาพเริ่มต้น กรอกข้อมูลต่างๆ ตามตารางด้านล่าง ในกรณีที่ระบุกลุ่มลูกหนี้เป็นบุคคล องค์กรและกลุ่ม ระบบจะทำการสร้างรหัสผู้ขายให้โดยอัตโนมัติ ส่วนลูกหนี้ในกลุ่มที่เหลือจะต้องระบุรหัสลูกหนี้ตามรูปแบบที่กำหนด คลิกเครื่องหมายถูกหรือ Enter เพื่อเลือกที่จะทำงานในหน้าถัดไป 1.3 บนหน้าจอ สร้างผู้ขาย ที่อยู่ กรอกข้อมูลต่างๆ ตามตาราง หลังจากที่ได้รหัสเจ้าหนี้หรือรหัสผู้ขายเรียบร้อยแล้ว จะส่งไปหน้าจอถัดไปเพื่อให้กรอกข้อมูลที่อยู่เจ้าหนี้โดยระบุ ชื่อ คำที่ค้นหา ชื่อถนน ภาษาการติดต่อสื่อสาร หลังจากที่สร้างข้อมูลทั่วไปเรียบร้อยแล้วกดปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกรายการเข้าสู่ระบบเพื่อสร้างรหัสผู้ขาย 1.4 บนหน้าจอสร้างผู้ขาย FLEN 00 ผู้ขาย FL กรอกข้อมูลต่างๆ ตามตาราง เปลี่ยนบทบาท BP เลือกข้อมูล FLEN 00 ผู้ขาย FL ในฟิลด์เปลี่ยนบทบาท BP เพื่อทำการสร้างรหัสผู้ขาย ระบบจะทำการสร้างรหัสผู้ขายให้โดยอัตโนมัติ 1.5 บนหน้าจอสร้างผู้ขาย FLEN 00 ผู้ขาย FL กรอกข้อมูลต่างๆ ตามตาราง ที่อยู่ โดยระบบจะดึงข้อมูลที่อยู่ตามข้อมูลทั่วไป ที่สร้างมาแสดงในข้อมูลที่อยู่ FLEN 00 ผู้ขาย FL 1.6 บนหน้าจอสร้างผู้ขาย FLEN 00 ผู้ขาย FL กรอกข้อมูลต่างๆ ตามตาราง ระบบจะแสดงภาพรวมที่อยู่ ข้อมูลที่อยู่ตามข้อมูลทั่วไปที่สร้างมาแสดงในข้อมูลที่อยู่ FLEN 00 ผู้ขาย FL ในกรณีที่มีข้อมูลที่อยู่มากกว่าหนึ่งที่อยู่ระบบจะดึงข้อมูลทั้งหมดมาแสดงในหน้าภาพรวมที่อยู่ 1.7 บนหน้าจอสร้างผู้ขาย FLEN 00 ผู้ขาย FL กรอกข้อมูลต่างๆ ตามตาราง เลือกข้อมูลรหัสบริษัท เพื่อทำการสร้างรหัสผู้ขาย โดยการผูกข้อมูลทั่วไปกับรหัสผู้ขาย ระบบจะทำการสร้างรหัสผู้ขายให้โดยอัตโนมัติ 1.8 บนหน้าจอ สร้างผู้ขาย FLEN 00 ผู้ขาย FL กรอกข้อมูลต่างๆ ตามรหัสบริษัท ระบุรหัสบริษัท ผู้ขายการจัดการบัญชี บัญชีกระทบยอด ระบุรหัสบัญชีกลุ่มยอดสำหรับเจ้าหนี้รายนั้นๆ โดยสามารถกดปุ่มนี้เพื่อค้นหารหัสบัญชีแยกประเภทที่ต้องการ ผู้ขาย รายการชำระเงิน เงื่อนไขการชำระเงิน โดยสามารถกดปุ่มนี้เพื่อค้นหาเงื่อนไขการชำระเงิน หลังจากนั้นทำการบันทึกข้อมูล FLEN 00 ผู้ขาย FL ระบบจะทำการสร้างรหัส FLEN 00 ผู้ขาย FL โดยอัตโนมัติเมื่อได้รหัสข้อมูล FLEN 00 ผู้ขาย FL แล้ว ถึงจะทำการสร้างข้อมูล FLN 01 ผู้ขาย FL เลือกข้อมูล FLEN 01 ผู้ขาย FL ในฟิลด์เปลี่ยนบทบาท BP เพื่อทำการสร้างรหัสผู้ขายระบบจะทำการสร้างรหัสผู้ขายให้โดยอัตโนมัติ 1.9 บนหน้าจอ สร้างผู้ขาย FLEN 01 ผู้ขาย FL เลือกข้อมูลการจัดซื้อ เพื่อทำการสร้างรหัสผู้ขาย โดยการผูกข้อมูลทั่วไปกับรหัสผู้ขาย ระบบจะทำการสร้างรหัสผู้ขายให้โดยอัตโนมัติ 1.10 บนหน้าจอ สร้างผู้ขาย FLEN 01 ผู้ขาย FL ระบุข้อมูลหน่วยงานจัดซื้อ สกุลเงินในใบสั่งไทยแลนด์บาท
2. การเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักรหัสผู้ขาย เมื่อมีความต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักเจ้าหนี้หรือข้อมูลหลักผู้ขายเช่นชื่อหรือที่อยู่ เปลี่ยนผู้ใช้งานสามารถแก้ไขหรือปรับปรุงข้อมูลได้โดยผ่านรายการ BP รายละเอียดขั้นตอนการปฏิบัติงาน 2.1 บันทึกรายการโดยใช้ เมนูการบัญชี การบัญชีการเงิน บัญชีเจ้าหนี้ข้อมูลหลัก การปรับปรุงข้อมูลส่วนกลาง เปลี่ยนแปลง รหัสผ่านรายการ BP คลิกเครื่องหมายถูกหรือ Enter เพื่อเลือกที่จะทำงานในหน้าถัดไป 2.2 บนหน้าจอเปลี่ยนแปลงผู้ขาย จอภาพเริ่มต้น เลือกข้อมูลที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตามตัวอย่าง เลือกข้อมูลผู้ขายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงผู้ขาย คลิกเครื่องหมายถูกหรือ Enter เพื่อเลือกที่จะทำงานในหน้าถัดไป 2.3 บนหน้าจอเปลี่ยนแปลงผู้ขาย จอภาพเริ่มต้น เลือกข้อมูลที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตามตัวอย่าง เลือกแถบเมนูคู่ค้าทางธุรกิจ เลือกแถบเมนูแสดง เปลี่ยนแปลง 2.4 บนหน้าจอเปลี่ยนแปลงผู้ขาย จอภาพเริ่มต้น เลือกข้อมูลที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตามตัวอย่าง สามารถทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลได้ในฟิลด์ที่มีสีขาวเท่านั้น สำหรับฟิลด์ที่มีสีเทาจะไม่สามารถดำเนินการแก้ไขได้ เมื่อทำการแก้ไขหน้าสุดท้ายกดปุ่ม Save เพื่อบันทึกเอกสารรายการที่เปลี่ยนแปลงเข้าสู่ระบบ
แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับเรื่องน่ารู้ในระบบ SAP
แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับเรื่องน่ารู้ในระบบ SAP